จะเป็นอย่างไรถ้าดิฉันบอกคุณว่ามีเครื่องเทศธรรมชาติเล็กๆชนิดหนึ่งที่ใหญ่ไม่เกินปลายเล็บของคุณซึ่งถ้าเคี้ยวเพียงหกสิบวินาทีก็สามารถช่วยเพิ่มพลังงานเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและแม้กระทั่งปลุกพลังธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งยาราคาแพงไม่มีผลข้างเคียงและไม่มีเคล็ดลับแปลกๆเครื่องเทศชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วมันอาจจะอยู่บนชั้นวางในครัวของคุณมานานแล้วนั่งรอเวลาที่เหมาะสมที่จะพิสูจน์ประสิทธิภาพของมันดิฉันรู้ว่าทั้งหมดนี้ฟังดูง่ายเกินกว่าที่จะเป็นจริงแต่โปรดอยู่กับดิฉันเพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าส่วนผสมเล็กๆที่มักถูกลืมนี้สามารถช่วยให้ชายและหญิงที่มีอายุเกินหกสิบปีค้นพบความมีชีวิตชีวาอีกครั้งได้อย่างไรและเมื่อคุณดูวิดีโอนี้จบคุณจะรู้วิธีใช้มัน มันทำงานอย่างไรและทำไมดิฉันและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์คนอื่นๆถึงไม่เมินเฉยต่อความยิ่งใหญ่ของมันอีกต่อไปดิฉันชื่อแพทย์หญิงรัชดาพรฤกษ์ยินดีเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่ดิฉันทำงานกับผู้ป่วยที่รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขาได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความจริงก็คือร่างกายของพวกเขาไม่เคยพังพวกเขากำลังรอให้มีการกดปุ่มที่ถูกต้องเพื่อที่จะสามารถฟื้นตัวมีพลังงานและกลับมาทำงานได้ตามปกติไม่ใช่ด้วยสารเคมีสังเคราะห์แต่ด้วยของจริงจากธรรมชาติและมนุษย์ใช้กันมานานแล้วสิ่งที่ดิฉันกำลังจะแสดงให้คุณเห็นนี้ไม่ใช่กระแสนิยมชั่ววูบไม่ใช่เคล็ดลับไวรัลยิ่งไม่ใช่การบำบัดราคาแพง นี่คือการฟื้นฟูศักยภาพตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในตัวคุณและเชื่อดิฉันเถอะว่าหลังจากลองใช้วิธีนี้แล้วหลายคนก็ไม่ต้องพึ่งยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศที่เป็นสารเคมีอีกต่อไปแล้วเครื่องเทศนี้คืออะไรและทำงานได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร ความลับอยู่ที่สารประกอบธรรมชาติที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งซ่อนอยู่ในน้ำมันของเครื่องเทศชนิดนี้ทันทีที่คุณเคี้ยวมันสารประกอบเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดของคุณโดยตรงช่วยผ่อนคลายหลอดเลือดที่แข็งตัวลดการอักเสบทำให้ระบบประสาทสงบลงและแม้กระทั่งเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาตินี่ไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงและได้รับการพิสูจน์แล้วและที่น่าสนใจคือเครื่องเทศชนิดนี้มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดสดเกือบทุกแห่งทั่วประเทศไทย ดังนั้นโปรดตั้งใจฟังเพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าดิฉันจะอธิบายขั้นตอนต่างๆตั้งแต่วิธีการเคี้ยวเวลาที่ดีที่สุดไปจนถึงสิ่งที่คุณจะรู้สึกได้ภายในเจ็ด สิบสี่ ถึง สามสิบ วันของการใช้งานดิฉันจะอธิบายด้วยว่าเครื่องเทศชนิดนี้พุ่งเป้าไปที่ศัตรูตัวฉกาจสามตัวที่มักจะทำให้พลังของผู้ชายอ่อนแอลงได้อย่างไรการไหลเวียนโลหิตไม่ดีความเครียดเรื้อรังและการนอนหะ ลับที่ถูกรบกวนคุณไม่จำเป็นต้องซื้อผลิตภัณฑ์ราคาแพง สิ่งที่คุณต้องทำคือทำตามวิธีนี้ให้ถูกต้องจนจบแต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟนี้ดิฉันและแพทย์คนอื่นๆมักจะแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับชายและหญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเพื่อให้รู้สึกอ่อนเยาว์แข็งแรงและมั่นใจมากขึ้นถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้ตรงกับความรู้สึกของคุณพิมพ์ใช่ในช่องแสดงความคิดเห็นหากคุณยังลังเลพิมพ์อาจจะไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอย่างไรดิฉันดีใจที่คุณอยู่ที่นี่เพราะนี่อาจเป็นประกายไฟแรกที่ร่างกายของคุณรอคอยมานานแล้วตอนนี้เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เครื่องเทศเล็กๆชนิดนี้พิเศษสุดชื่อของมันคือการพลูและพลังของการพลูอยู่ที่สารประกอบหลักตัวหนึ่งที่เรียกว่ายูจีนอลเมื่อคุณเคี้ยวการพลูหนึ่งดอกคุณไม่ได้รู้สึกเพียงแค่ความรู้สึกอุ่นและเผ็ดไอ ณปากของคุณเท่านั้นคุณกำลังปล่อยสารสื่อเคมีธรรมชาติที่ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงและยูจีนอลไม่ใช่สารอาหารธรรมดามันเป็นสารขยายหลอดเลือดตามธรรมชาติซึ่งหมายความว่ามันช่วยขยายหลอดเลือดโดยเฉพาะหลอดเลือดที่เริ่มแข็งตัวและตีบลงตามอายุนี่คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดเพราะเมื่อหลอดเลือดตีบลงการไหลเวียนก็จะอ่อนแอลงทำให้พลังงานทางกายและทางใจและแม้กระทั่งพลังทางเพศค่อยๆจางหายไปแต่ยูจีนอลไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการไหลเวียนโลหิตเท่านั้นมันยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบในผนังหลอดเลือดแดงทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างอิสระมากขึ้นนั่นเป็นเหตุผลที่หลายคนที่เคี้ยวกานพลูเป็นประจำทุกวันรายงานว่ารู้สึกอุ่นที่หน้าอกรู้สึกอิ่มและแม้กระทั่งรู้สึกสงบและมีสมาธิในเวลาเพียงไม่กี่นาที มันอาจจะละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังและที่น่าสนใจคือยูจีนอลยังช่วยกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลสำคัญที่เป็นส่วนประกอบหลัก ของยารักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศส่วนใหญ่ในปัจจุบันความแตกต่างคือวิธีนี้ไม่ได้บังคับร่างกายแต่ช่วยให้ร่างกายทำหน้าที่ของตัวเองได้โดยไม่มีผลข้างเคียงไม่มีการพึ่งพาธรรมชาติทำงานตามที่ควรจะเป็นแล้วทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญยิ่งขึ้นหลังจากอายุ หกสิบ ปี พูดตามตรงพลังงานความปรารถนาและแม้กระทั่งความกระตือรือร้นที่จะทำสิ่งง่ายๆก็มีแนวโน้มลดลงคุณอาจตระหนักว่าสิ่งที่เคยทำได้ง่ายๆตอนนี้กลับรู้สึกยากลำบากหรือไม่เกิดขึ้นเลยนี่ไม่ใช่ความผิดของคุณนี่เป็นกระบวนการทางชีวภาพเมื่อเวลาผ่านไปการอักเสบจะสะสมหลอดเลือดจะแข็งตัวเทสโทสเตอโรนจะลดลงและความเครียดจะท่วมท้นร่างกายด้วยคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำลายพลังของผู้ชายอย่างแท้จริงผลลัพธ์คือคุณจะรู้สึกเหนื่อยสมองตื้อความสัมพันธ์จืดชืดเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในร่างกายที่ไม่ยอมตื่นแต่ข่าวดีก็คือสภาพ นี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้และกานพลูก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้นเมื่อสารยูจีนอลเข้าสู่ระบบของร่างกายมันจะค่อยๆช่วยย้อนกลับการแข็งตัวของหลอดเลือดผ่อนคลายหลอดเลือดแดงที่แข็งตัวลดความดันในร่างกายและฟื้นฟูสมดุลของฮอร์โมนตามธรรมชาติที่คุณควรจะมีผลลัพธ์สุดท้ายการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นการนอนหลับ ลึกขึ้นสมาธิดีขึ้นและใช้การแข็งตัวของอวัยวะเพศกลับมาแข็งแรงและมั่นคงขึ้นและนี่ไม่ใช่ทฤษฎีที่ว่างเปล่าดิฉันเห็นด้วยตาตัวเองในห้องตรวจของดิฉันคนไข้ของดิฉันไม่ได้มาโดยคาดหวังปาฏิหาริย์พวกเขากลับบ้านและบอกดิฉันว่าพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคนเดิมอีกครั้งมีชีวิตชีวามากขึ้นมีตัวตนมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นทั้งหมดนี้มาจากนิสัยเล็กๆที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีผลกระทบได้มากขนาดนี้ตอนนี้คุณอาจจะถามว่าแล้วฉันจะทำอย่างไรให้ถูกต้อง ให้ดิฉันอธิบายวิธีการเคี้ยวกานพลู หกสิบ วินาทีแบบที่ดิฉันสอนคนไข้ของดิฉันเสมอขั้นตอนที่หนึ่งหยิบกานพลูทั้งดอกมาสองหรือสามดอกจำไว้ว่าไม่ใช่ผงกานพลูแต่เป็นกานพลูแห้งทั้งดอกถ้าเป็นไปได้ให้เลือกแบบออร์แกนิกแต่ถ้าไม่กานพลูแห้งคุณภาพดีใดๆก็มีประโยชน์เช่นกันหากคุณยังไม่มีลองดูคำแนะนำเกี่ยวกับกานพลูแห้งคุณภาพดีในคำอธิบายหรือช่องแสดงความคิดเห็นหลังจากคุณดูวิดีโอนี้จบขั้นตอนที่สองวางกานพลูไว้ด้านหลังปากระหว่างฟันกรามค่อยๆกัดจนแตกเมื่อคุณรู้สึกว่ามันแตกน้ำมันรสเผ็ดที่เข้มข้นจะถูกปล่อยออกมา นั่นคือยูจีนอลที่ทำงานทันทีขั้นตอนที่สามปล่อยให้น้ำมันกระจายไปทั่วปากของคุณอย่ารีบร้อนหายใจเข้าช้าๆทางจมูกอมกานพลูไว้ในปากเป็นเวลาสามสิบวินาทีแรกขณะที่ปล่อยให้น้ำลายละลายน้ำมันขั้นตอนที่สี่หลังจากสามสิบวินาทีค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องแรงมากแค่พอให้น้ำมันที่เหลือออกมาเคี้ยวต่อไปอีกสามสิบวินาทีปล่อยหาย ห่อน้ำมันซึมเข้าสู่เหงือกและผนังปากของคุณหลังจากนั้นคุณสามารถกลืนหรือคายกานพลูที่เหลือทิ้งได้ทั้งสองวิธีดีพอๆกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเคี้ยวอย่างมีสมาธิตลอด หกสิบ วินาทีเต็มบางคนสามารถรู้สึกถึงผลได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีคนอื่นอาจต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันแต่เกือบทุกคนที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในสัปดาห์แรกแต่อย่าหยุดแค่นั้นเวลาที่ใช้ก็สำคัญเช่นกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดจากวิธีการเคี้ยวกานพลูดิฉันแนะนำให้ทำสองช่วงเวลาหลักในแต่ละวันก่อนอื่นให้เคี้ยวตอนกลางคืนประมาณหก ศูนย์นาทีก่อนนอนทำไม เพราะในเวลานี้ระบบประสาทของคุณจะเริ่มเข้าสู่โหมดพักผ่อนสารประกอบอีกชนิดหนึ่งในกานพลูคือเบต้าแคริโอฟิลลีนช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อและสนับสนุนการนอนหลับลึกที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายหลายคนไม่ทราบว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไม่ได้เพิ่มขึ้นในตอนกลางวันแต่ร่างกายจะผลิตขึ้นในระหว่างการนอนหลับลึกตอนกลางคืน ดังนั้นหากการนอนหลับของคุณถูกรบกวนบ่อยครั้งการผลิตเทสโทสเตอโรนก็จะลดลงเช่นกันนี่คือจุดที่การเคี้ยวกานพลูช่วยให้จิตใจสงบลงผ่อนคลายร่างกายช่วยให้คุณนอนหลับได้สนิทและทางอ้อมก็ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติประการที่สองให้เคี้ยวในตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารวิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตตั้งแต่เช้าเพิ่มสมาธิและให้พลังงานที่สงบโดยไม่ต้องพึ่งคาเฟอีนคนที่บางคนของดิฉันถึงกับใช้ก่อนออกกำลังกายเบาๆเดินเล่นตอนเช้าหรือช่วงเวลาส่วนตัวเพราะมันช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งขึ้นมีความอดทนมากขึ้นและรู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายมากขึ้นลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับการแปรงฟันแต่สิ่งที่ทำความสะอาดไม่ใช่แค่ปากของคุณแต่ยังรวมถึงหลอดเลือดและฮอร์โมนของคุณด้วยสิ่งที่น่าสนใจคือนี่ไม่ใช่การกระตุ้นที่ผิดๆเหมือนคาเฟอีนที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็ดิ่งลงทันที วิธีนี้จะปลุกพลังงานตามธรรมชาติด้วยสัญญาณที่อ่อนโยนต่อร่างกายตื่นขึ้นเปิดรับและฟื้นตัวตอนนี้เรามาพูดถึงศัตรูตัวหลักที่คอยสูบพลังความปรารถนาและแม้กระทั่งความมั่นใจในตนเองของผู้ชายอย่างเงียบๆนั่นคือความเครียดเรื้อรังหลายคนรู้สึกว่าโอ้ฉันสบายดีชีวิตฉันราบรื่นแต่จริงๆแล้วความเครียดเล็กๆน้อยๆที่สะสมอยู่ทุกวันความกดดันจากงานค่าใช้จ่ายปัญหาครอบครัวความวิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพสะสมอยู่ในร่างกายเหมือนสนิมในท่อน้ำหากปล่อยความเครียดนี้ไว้ต่อมหมวกไตจะยังคงผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลต่อไป ในระยะสั้น คอร์ติซอลมีประโยชน์จริงๆตัวอย่างเช่นหากคุณต้องระวังตัวเพื่อเผชิญกับอันตรายแต่ถ้าคอร์ติซอลสูงอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้จะเป็นพิษกดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้หลอดเลือดตีบตันรบกวนการนอนหลับและลดความต้องการทางเพศความปรารถนาและแม้กระทั่งความกล้าหาญผลก็คือผู้ชายหลายคนในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปเดินไปมาในตอนกลางวันด้วยความรู้สึกว่างเปล่าเหนื่อยง่ายเหมือนมีบางอย่างชาอยู่ข้างในไม่ใช่เพราะความแก่ชราแต่เป็นเพราะได้รับคอร์ติซอลเกินขนาดที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ตัวนี่คือจุดที่กานพลูช่วยลดความเครียดสารประกอบตัวที่สองที่คุณควรจำคือเบต้าแคริโอฟิลลีนสารประกอบธรรมชาตินี้ทำงานโดยจับกับตัวรับในสมองที่ควบคุมอารมณ์ความวิตกกังวลและระบบประสาทพูดสั้นๆก็คือเบต้าแคริโอฟิลลีนจะกระซิบกับร่างกายของคุณว่าใจเย็นใจเย็นคุณปลอดภัยแล้วภายในไม่กี่นาทีหลังจากเคี้ยวกานพลูคนไข้ของดิฉันหลายคนรู้สึกว่าหน้าอกของพวกเขาเบาลง จิ ต่อใจแจ่มใสขึ้นเหมือนภาระที่แบกไว้บนบ่านานๆค่อยๆถูกยกออกไปนั่นคือระบบประสาทของคุณกำลังตอบสนองคอร์ติซอลลดลงและเทสโทสเตอโรนก็มีพื้นที่ให้เพิ่มขึ้นอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติอย่างมั่นคงโดยไม่ต้องใช้สารกระตุ้นปลอมลองจินตนาการว่าตื่นขึ้นมาในตอนเช้าโดยไม่มีหมอกหนาในหัวใช้ชีวิตทั้งวันด้วยความใจเย็นโดยไม่ระเบิดอารมณ์หรือเสียใจง่ายๆเมื่อมีปัญหานี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนี่คือชีววิทยาของคุณที่กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องและการเคี้ยวกานพลูหกสิบวินาทีคือตัวกระตุ้นประจำวันเพื่อเริ่มต้นวงจรนี้ใหม่แต่ประโยชน์ของกานพลูไม่ได้หยุดอยู่แค่ความเครียดและการไหลเวียนโลหิตเท่านั้นยังมีเสาหลักที่สำคัญอีกอย่างที่คนมักมองข้ามนั่นคือการนอนหลับลึกที่มีคุณภาพมันไร้ประโยชน์ที่จะกินอาหารเพื่อสุขภาพออกกำลังกายเป็นประจำหรือกินอาหารเสริมราคาแพงหากการนอนหลับของคุณยุ่งเหยิงเทสโทสเตอโรนจะยังคงอยู่ในระดับต่ำพลังงานจะ ยังคงเฉื่อยชาและการไหลเวียนโลหิตจะไม่ดีที่สุดร่างกายของคุณจะผลิตเทสโทสเตอโรนสูงสุดในระยะการนอนหลับลึกอย่างแม่นยำนี่คือช่วงที่สมองกำจัดสารพิษกล้ามเนื้อได้รับการซ่อมแซมและฮอร์โมนถูกรีเซ็ตหากคุณตื่นนอนกลางดึกบ่อยๆกระสับกระส่ายบนเตียงจนถึงเช้านั่นหมายความว่าหน้าต่างสำคัญนี้หายไปและอีกครั้งกานพลูมีบทบาทการผสมผสานระหว่างยูจีนอลและเบต้าแคริโอฟิลีนช่วยทำให้เส้นประสาทที่ทำงานมากเกินไปสงบลงลดความดันโลหิตและทำให้จิตใจที่วุ่นวายสงบลง ทำให้คุณหลับง่ายขึ้นและไม่ตื่นง่ายผู้ชายหลายคนที่เริ่มเคี้ยวกานพลูฟันก่อนนอนรายงานว่าการนอนหลับของพวกเขาสนิทขึ้นแม้กระทั่งเริ่มฝันอีกครั้งนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณได้เข้าสู่ช่วงการนอนหลับลึกที่ถูกต้องแล้วและไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศในตอนเช้าที่หายไปนานนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่เป็นสัญญาณว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณกำลังเพิ่มขึ้นการไหลเวียนโลหิตของคุณดีขึ้นและระบบของร่างกายของคุณกำลังฟื้นตัวจากภายในตอนนี้คุณอาจจะถามว่าถ้าฉันขยันทำสิ่งนี้จริงๆฉันจะรู้สึกอย่างไร ฉันจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เมื่อไหร่ ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าไทม์ไลน์กานพลูจากประสบการณ์จริงของผู้ป่วยหลายสิบคนของดิฉันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ็ดวันแรกผู้ชายส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ละเอียดอ่อนแต่เป็นจริงโดยปกติจะมีความรู้สึกอุ่นที่หน้าอกหรือช่องท้องส่วนล่างทุกครั้งหลังเคี้ยวจิตใจจะรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อยมีประกายไฟเล็กๆของความกระตือรือร้นที่จะเคลื่อนไหวเดินหรือทำสิ่งต่างๆที่มักจะเลื่อนออกไปก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นคุณภาพการนอนหลับเริ่มลึกขึ้น ความง่วงนอนตอนบ่ายที่ทำให้คุณขี้เกียจก็เริ่มลดลงเช่นกันที่สำคัญที่สุดหลายคนตื่นนอนในตอนเช้าด้วยพลังงานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นบางคนถึงกับเริ่มรู้สึกถึงความปรารถนาในตอนเช้าที่หายไปนานนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณได้เข้าสู่ระยะการนอนหลับลึกที่ถูกต้องแล้วและไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะตื่นนอนในตอนเช้าด้วยการแข็งตัวของอวัยวะเพศในตอนเช้าที่หายไปนานนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่เอ เป็นสัญญาณว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณกำลังเพิ่มขึ้นการไหลเวียนโลหิตของคุณดีขึ้นและระบบของร่างกายของคุณกำลังฟื้นตัวจากภายในสามสิบวันเต็มณจุดนี้การเปลี่ยนแปลงมักจะไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไปผู้ชายหลายคนบอกดิฉันว่าหมอครับมันรู้สึกเหมือนมีสวิตช์ในร่างกายของผมที่ในที่สุดก็เปิดขึ้น การแข็งตัวของอวัยวะเพศในตอนเช้ามีความสม่ำเสมอมากขึ้นพลังงานคงที่ตลอดทั้งวันความเหนื่อยล้าที่เคยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะค่อยๆหายไปแม้แต่คู่ชีวิตก็เริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างและทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากยาราคาแพงไม่ได้มาจากการฉีดยาแต่มาจากนิสัยง่ายๆการเคี้ยวเครื่องเทศเล็กๆทุกวันด้วยความตั้งใจแต่จำไว้ว่านี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ในทันทีนี่เป็นวิธีการทางธรรมชาติที่ได้ผลเพราะคุณเต็มใจที่จะทำมันอย่างมีวินัย ตอนนี้ให้ดิฉันเปิดเผยความลับอีกอย่างที่แพทย์ทั่วไปไม่ค่อยถามถึงแต่กลับมีผลอย่างมากต่อการไหลเวียนโลหิตหัวใจและแม้ กระทั่งการแข็งตัวของอวัยวะเพศของคุณคำถามของดิฉันง่ายๆสภาพปากและเหงือกของคุณเป็นอย่างไร อย่าแปลกใจปากที่ดูเหมือนไม่สำคัญนี้อาจเป็นประตูสู่การอักเสบทั่วร่างกาย ผู้ชายหลายคนมาหาดิฉันพร้อมกับอาการหมอครับผมเหนื่อยง่ายความต้องการทางเพศลดลงมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวของอวัยวะเพศแต่หลังจากตรวจแล้วพวกเขาไม่มีโรคหัวใจอ่อนแอเบาหวานรุนแรงคอเลสเตอรอลก็ปกติแล้วดิฉันก็ถามว่าเหงื่อเป็นอย่างไรบ้างเก้าในสิบคนตอบว่าบางครั้งมีเลือดออกเคยมีการติดเชื้อเล็กน้อยนี่คือปัญหา ถ้าเหงือกของคุณมีเลือดออกบ่อยมีแบคทีเรียหลงเหลืออยู่ตามซอกฟันแบคทีเรียเหล่านี้ก็จะเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือดก่อให้เกิดการอักเสบและทำให้หลอดเลือดของคุณเกิดสนิมจากภายในผลลัพธ์ก็เหมือนกับท่อน้ำเก่าแรงดันสูงแต่การไหลเวียนอุดตันการไหลเวียนโลหิตถูกรบกวนโดยเฉพาะบริเวณที่ต้องการการไหลเวียนโลหิตที่ราบรื่นที่สุดอวัยวะสำคัญของคุณ ถ้าเหงือกของคุณมีปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศก็จะได้รับผลกระทบด้วยจบนี่คือจุดที่กานพลูเค หามาเป็นผู้พิทักษ์ปากของคุณน้ำมันกานพลูเป็นหนึ่งในยาฆ่าเชื้อโรคจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยใช้มามันถูกใช้มานานเพื่อรักษาการติดเชื้อบรรเทาอาการปวดฟันและฆ่าเชื้อในปากเมื่อคุณเคี้ยวกานพลูทั้งดอกไม่ใช่แค่กลืนอาหารเสริมน้ำมันยูจีนอลจะทำงานโดยตรงระหว่างซอกฟันบนเหงือกและบนลิ้นทำความสะอาดแบคทีเรียบรรเทาอาการบวมและป้องกันการติดเชื้อเล็กๆน้อยๆไม่ให้ลุกลามไปยังหลอดเลือดผู้ชายหลายคนรายงานว่า ในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ลมหายใจของพวกเขาสดชื่นขึ้นเหงือกสะอาดขึ้นเลือดออกลดลงแต่ผลกระทบที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่กว่ามากช่องทางของแบคทีเรียจากปากสู่เลือดถูกตัดขาดการไหลเวียนโลหิตราบรื่นขึ้นและอวัยวะสำคัญของคุณได้รับสารอาหารที่ควรจะได้รับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องรอยยิ้มที่สวยงามเท่านั้นแต่เป็นการปกป้องหัวใจสมองและสมรรถภาพในห้องนอนของคุณด้วย และทั้งหมดนั้นโดยไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากที่รุนแรง ไม่ ต้องใช้สารเคมีแค่เคี้ยวกานพลูบางที่คุณอาจจะถามว่าถ้ามันได้ผลแล้วจะทำอย่างไรไม่ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม คำตอบง่ายๆคือทำให้เป็นนิสัยตลอดชีวิตดิฉันมักจะแบ่งปันกฎทองสามข้อกับคนไข้ของดิฉัน ข้อแรก ทำให้การเคี้ยวกานพลูเป็นกิจวัตรที่จำเป็น สำคัญพอๆกับการแปรงฟันตั้งการแจ้งเตือนเตรียมภาชนะเล็กๆไว้ในห้องน้ำในรถหรือบนโต๊ะข้างเตียงข้อสองเคลื่อนไหวร่างกายทุกวันไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแค่เดินยี่สิบนาทีก็พอขึ้นลงบันไดหรือยืดเหยียดเบาๆสิ่งนี้ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นและทำงานได้ดีข้อสามดูแลการนอนหลับของคุณให้ดีที่สุด ปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือทีวีหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนทำให้ห้องมืดเย็นและเงียบใช้วิธีเคี้ยวกานพลูฟันก่อนนอนเพื่อให้ฮอร์โมนของคุณฟื้นตัวตามที่ควรจะเป็นในตอนกลางคืนเพราะเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่แค่การแข็งตัวของอวัยวะเพศที่แข็งแรงการนอนหลับสนิทหรือความเครียดที่ลดลงแต่เป็นการรู้สึกว่าคุณมีชีวิตชีวาอีกครั้งอย่างแท้จริง ตื่นเช้ามาพร้อมพลังงานเต็มเปี่ยมหัวใจที่เบิกบานอยู่ที่บ้าน ร่างก ไฮพร้อมทำกิจกรรมโดยไม่มีข้อร้องเรียนและสำหรับชายและหญิงจำนวนมากที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีนี่หมายถึงการลบเรื่องราวเก่าๆที่บอกว่าวัยชราหมายถึงต้องอ่อนแอความสัมพันธ์ใกล้ชิดตายความปรารถนาหายไปเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องโกหกหลักฐานคืออะไร การพลูเล็กๆที่คุณเคี้ยวอย่างมีสติทุกวันสามารถพิสูจน์ได้ว่าร่างกายของคุณยังต้องการตื่นขึ้นตราบใดที่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง ตอนนี้เรามาสรุปทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้กันคุณรู้เหตุผลที่แท้จริงแล้วว่าทำไมพลังและความปรารถนาของคุณถึงรู้สึกว่าลดลงหลังจากผ่านอายุ หกสิบ ปีไปแล้วไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอไม่ใช่เพราะถึงเวลาต้องยอมแพ้แต่เป็นเพราะร่างกายของคุณเพิ่งสูญเสียสัญญาณที่ถูกต้องในการลุกขึ้นมาอีกครั้ง และวันนี้คุณได้พบกับตัวกระตุ้นเล็กๆนั้นแล้วนั่นคือเครื่องเทศง่ายๆที่เรียกว่าการพลูเบื้องหลังรูปร่างที่เล็กจิ๋วของมันการพลูมีอาวุธธรรมชาติสองชนิดคือยูจีนอลและเบต้าแคริโอฟิลลีนการผสมผสานนี้จะเปิดหลอดเลือดลดความเครียดทำความสะอาดปากทำให้ประสาทสงบลงปรับสมดุลฮอร์โมนและเรียกฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกลับมาโดยไม่ต้องใช้ยาเม็ดสีฟ้าไม่ต้องใช้เทคนิคทันใจไม่ต้องอับอาย เพียงแค่เคี้ยว หกสิบ วินาทีทุกวัน คุณก็ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตของคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนอนหลับสนิทอีกครั้งความปรารถนาก็กลับมาอีกครั้งและคุณก็ปรากฏตัวอย่างเต็มที่ที่บ้านที่โต๊ะทำงานและแม้กระทั่งบนเตียงนอนคุณได้เห็นไทม์ไลน์ที่แท้จริงแล้วเจ็ดวันแรกรู้สึกอุ่นในร่างกายจิตใจสดชื่นขึ้นนอนหลับลึกขึ้นสิบสี่วันการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นฮอร์โมนเริ่มสูงขึ้นความชัดเจนและพลังงานรู้สึกได้จริง สามสิบวันของสมรรถภาพกลับมาทำงานอีกครั้งความปรารถนาเกิดขึ้นตามธรรมชาติความมั่นใจในตนเองกลับคืนมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทฤษฎีนี่คือเรื่องจริงจากผู้ชายที่เต็มใจที่จะอดทนมีวินัยและเชื่อในวิธีการทางธรรมชาติตอนนี้การตัดสินใจทั้งหมดกลับมาที่คุณแล้วคุณสามารถปิดหน้านี้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นเอง แต่ความจริงก็คือมันไม่ค่อยเป็นเช่นนั้นหรือคุณจะเริ่มก้าวแรกในคืนนี้ก็ได้ก้าวแรกคืออะไร แค่ไปที่ห้องครัวหาดอกกานพลูสองสามดอกถือไว้ในมือแล้วพูดกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องเทศนี่คือสัญญาณนี่คือสัญญาณให้ร่างกายของฉันลุกขึ้นมาอีกครั้งเคี้ยวช้าๆหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงน้ำมันรสเผ็ดที่ทำความสะอาดปากของคุณเปิดหลอดเลือดของคุณทำให้จิตใจของคุณสงบลงปล่อยให้ร่างกายของคุณตอบสนองเพราะเชื่อดิฉันเถอะว่าร่างกายของคุณต้องการที่จะฟื้นตัวเสมอตราบใดที่ได้รับคำสั่งที่ถูกต้องวิธีนี้ไม่ใช่เคล็ดลับมายากลไม่มีทางลัดมหัศจรรย์สิ่งที่มีอยู่คือพิธีกรรมเล็กๆที่สม่ำเสมอและมีความตั้งใจทุกคำเคี้ยวคือข้อความให้ตื่นขึ้นอีกครั้งฟื้นตัวอีกครั้งและมีชีวิตอีกครั้ง และจากพิธีกรรมเล็กๆนี้เองที่ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่แผ่ขยายไปสู่ทุกแง่มุมการไหลเวียนโลหิตราบรื่นขึ้นการนอนหลับสนิทขึ้นฮอร์โมนได้รับการดูแลจิตใจสว่างขึ้นและความสัมพันธ์ใกล้ชิดก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้งดิฉันเคยเห็นด้วยตาตัวเองแล้วว่าผู้ชายในวัยหกสิบหรือแม้แต่เจ็ดสิบปีที่เคยรู้สึกว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาพูดว่าหมอครับผมรู้สึกเหมือนได้ร่างกายของผมกลับคืนมาและข่าวดีก็คือนี่ไม่ใช่แค่สำหรับผู้ชายเท่านั้นคนไข้หญิงของดิฉันหลายคนก็ใช้วิธีนี้เช่นกันโดยเฉพาะก่อนนอนเพื่อทำให้จิตใจสงบลงปรับสมดุลอารมณ์และนอนหลับได้สนิทยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าคุณยังอยู่ที่นี่ดิฉันเชื่อว่าคุณพร้อมแล้วจริงๆพร้อมที่จะเลิกยอมจำนนต่อเรื่องราวเก่าๆที่ว่าแก่แล้วต้องอ่อนแอ พร้อมที่จะเลิกหวังปาฏิหาริย์จากยาราคาแพงที่มักจะแค่ปกปิดอาการและพร้อมที่จะเริ่มเสริมสร้างร่างกายของคุณเองโดยใช้วิธีที่เป็นธรรมชาติที่สุดปลอดภัยที่สุดและง่ายที่สุดตอนนี้ทำสิ่งนี้เลยหาดอกกานพลูถือไว้เคี้ยวหกสิบวินาทีรู้สึกมันทำซ้ำในวันพรุ่งนี้วันมะรืนและต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณต้องการพิมพ์ในความคิดเห็นว่าฉันพร้อม เพราะด้วยสิ่งนั้นคุณกำลังเขียนเรื่องราวชะ ชีวิตของคุณใหม่เรื่องราวที่บอกว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเปลี่ยนและถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนและติดตามเคล็ดลับจากธรรมชาติจากดิฉันแพทย์หญิงรัชดาพรฤกษ์ยินดีต่อไปเฉพาะในช่องพอดแคสต์สุขภาพดีพื้นที่แบ่งปันสำหรับชายและหญิงที่ต้องการมีชีวิตที่อ่อนเยาว์สุขภาพดีและมั่นใจมากขึ้นในวัยทองของพวกเขา คุณมีพลังคุณมีเครื่องมือตอนนี้เหลือเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นเคี้ยวและฟื้นตัว